ดร.พิเชษฐ์ วิริยะจิตรา ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทเอเชียนไฟโตซูติคอลจำกัดมหาชนหรือ APCO บรรยายพิเศษเรื่องมหัศจรรย์เทโลเมียร์ย้อนวัยระดับโครโมโซม กล่าวว่าบริษัท APCO ประสบความสำเร็จในการคิดค้นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสูตรเสริมฤทธิ์จากพืชกินได้ 5 ชนิดคือถั่วเหลือง มังคุด งาดำ ใบบัวบกและฝรั่ง เพื่อซ่อมสร้างเทโลเมียร์และกระตุ้นการทำงานของเม็ดเลือดขาวเซลล์ทีพิฆาตที่เป็นส่วนสำคัญในการจัดการและทำลายเชื้อโรคที่บุกรุกเข้ามาทำลายระบบภูมิคุ้มกันของร่างกาย ดังนั้นบริษัทจึงมุ่งมั่นคิดค้นเป็นมิติใหม่ในการดูแลสุขภาพให้ประชาชนได้เข้าใจถึงกลไกการทำงานของระบบภูมิคุ้มกันและบทบาทของเทโลเมียร์ที่มีความสำคัญต่อคุณภาพชีวิตที่ดีสำหรับทุกวัยรวมถึงต้นเหตุที่แท้จริงของปัญหาสุขภาพสามารถดูข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เว็บ apco.co.th